ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็คือเป็นหนึ่งในคลิปที่คนขอมาเยอะมากว่าอยากให้ทำ vlog One day with me ไปกินไปเที่ยวกัน สวยมาก วันนี้มีใครมาด้วยคะเนี่ย
อเมล่า
ซามิยู
เดินไม่รู้อามีอยู่
น้องอายุเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยสองขวบ
ต่อ
<laughs> สองขวบเหรอคะ น้องเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงคะ
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เที่ยวไปดอยอีกครั้งแรกค่ะ
แรกอยู่คนเดียวชาวบ้านเขาขึ้นมันเป็นร้อยรอบแล้ว วันนี้ก็จะมาเตรียมตัวกันนิดหน่อยนะคะ แต่งนงแต่งหน้ากันเนาะ Get ready with me เออ ไม่เคยทำ ไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งวันนี้นะคะจะบอกว่าแบรนด์เติมทิพย์นะคะ พาพวกเราเนี่ยครอบครัว Mirror Family เออ ไปขึ้นดอยนะคะ ไปเที่ยวกัน มาเติมครัวฮาลาลทั่วไทยนะคะทำ vlog One day with me กัน
ไปกินไปเที่ยวไปช็อป
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปกันเลย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอต้องเชียร์นี้เดียวเหรอ
อือหือ
ทางนี้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะลูก
อืม
ให้มามีทำได้อย่างเดียวอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ได้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
เป๊ะแปลงเกี่ยวไปแล้ว นี่ชอบเล็กๆนะคะ แต่สวยก็เกินไปนะคะ ดูสิคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าไม่เคยให้ดูนี่แต่งหน้าเลย ทุกครั้งที่มาแต่งหน้าจะอยู่ในนี้ในสตูแต่เวลาก็จะอยู่ที่บ้าน ไม่เคยดู YouTube ไม่เคยดูอะไรเลย มันเป็น inner
ต้องตัดขนตาออกด้วยค่ะ
อันนี้คือมันคือที่ดัดขนตาค่ะ ไม่ใช่ตัดนะ ให้ขนตางอนเหมือนเมย์ไง ไหนดูขนตาเมย์สิ ขนตาเมย์งอนมาก ไม่ต้องดัดเลย
แต่งตัวก่อนนะคะ
อ่ะ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยประมาณนึง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นดอยกันนะคะ ขออย่างเดียวตอนนี้ก็คือขอหน้าไม่หยาด แต่ว่าตอนนี้คือหิวจะตายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่เติมทิพย์เขาปักหมุดมาให้นะคะ ชื่อร้านว่าเสน่ห์ไทยคูซีน จะบอกว่าร้านนี้คือเด็ดมาก แต่ละเมนูคือ for in fin เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ทุกคนมันมีงานวิจัยออกมานะคะ ว่าเด็กที่หลับจริงๆเนี่ยเขาจะอ้าปากนะคะ ถ้าเด็กที่เขาหลับแบบแค่เอนลงไปเงี้ยเหมือนจะเป็นแกล้งหลับ ถ้าเด็กที่เขานอนหลับแบบหลับสนิทหลับแท้ๆเลยเขาจะอ้าปากกันนะคะ หลอกอะไรไม่เคยได้หรอกขอคนไม่เล่นนะคนเนี้ย ตัวตึง วันนี้สมาชิกของเรานะคะ วันนี้เรามากับเอลซ่านะคะ ใช่ไหมคะ เอลซ่าตัวจริงหรือตัวปลอมคะ
ดูจริง
ตัวจริงเหรอ ดินแดนที่ไหม
เดินไม่รู้เดินไม่ฮ่าฮ่า
ถึงร้านแล้วนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก น่านั่งมากทุกคน แล้วก็คือเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้างตอนนี้ คอแห้งมากมา ชาเย็นหน่อยมาทุกคน ขอแก้วเดียว ขอแก้วเดียว แก้วเดียวพอ งงมาก สิบโมงคือ
ดารามาคนสุดท้าย
จบ ดารา
เป็นเซเลบนะคะ ก็ต้องให้รอนิดนึง <laughs> เดี๋ยวแบบนี้
เดี๋ยวนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็บอกแล้วว่าขอชาเย็นแก้วเดียว
แก้วแบบใด
แก้วเดียวเท่านั้น นี่เวลาที่มาทุกครั้งเมนูที่ไม่พลาดเลยก็คือข้าวผัดมันเนื้อจานนี้นัวมากจาเมล่าคือ love สุดค่ะวัวยูนาน อันนี้คือสลานปลื้มปิ่มมาก อร่อยมากทุกคน และนี่ตัวแม่นะคะ ซุปเล้งซี่โครงวัวโอ้ยคือแบบแซ่บมาก ผัดผักตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็เมนูที่ใครมาภาคเหนือเนี่ยห้ามพลาดเลยก็คือแกงฮังเลเนื้ออร่อยมากทุกคนเมนูทั้งหมดนี้ร้านใช้ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่รสเนื้อ แล้วก็เติมทิพย์น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ยังว่าทำไมแต่ละเมนูกลมกล่อมอร่อยถูกใจขนาดนี้ เติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทยจริงๆค่ะ ใครที่สนใจอยากลองทำอาหารให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะคะ ก็หาซื้อเติมทิพย์หลากหลายรูปแบบได้แล้วนะคะ ที่ร้านค้าตลาดสดและร้านสะดวกซื้อนะคะ รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็มีค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็น signature ของเขาเลยนะคะนั่นคือไอติมนี่ลูกถามว่าไงนะคะ
น่ากินมาก อันนี้เอาโคกมาทำไมคะ <laughs> ที่เขาบอกว่าอ๋อข้างในมันเป็นถั่วนะคะเราก็ต้อง
เอามาตำ
คือมันจะเป็นเหมือนถั่วลิสงอะเราก็ต้องเอามาตำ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 
อ่ะเริ่มเลย
คือมันดูมีอะไรให้ทำอะนึกออกปะนี่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ professional มันต้องอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเจ้า
อ๋อ อืมอืมเอาเขินเขินด้วยเขิน คือทุกคนคือตอนเนี้ยที่ร้านอะคิวเยอะมากแล้วคนข้างนอกก็คือต่อคิวกันฉ่ำ
ถูก ถูก
แล้วดูเรากินอย่างอร่อยอร่อยและเราดูเราตำ
แล้วก็คือหัวเราะ
ดูเราตำถั่วด้วย
คือเขาหัวลงหัวเราะเหมือนดูการละครอะนึกออกปะเหมือนเราแบบเป็นนักแสดงช่องหนึ่งจริงไหมมันมันมีตัวเนี้ยทุกคนมันมีเป็นแบบดอกอัญชันมีเป็นมุกปุกเป็น
ทำไมทำไม
สวยอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะฝอยทอง
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝอยทอง
อุ้ยลาลาลาหลอดหลอดอร่อยมาก
จบแล้วหาไม่ได้
เอากินจะดีสิ
เออ
ตำอยู่นั่นน่ะตำไม่หยุด
อ่ะ เอาไปตำบ้านโต๊ะสิเนี่ย
อ่ะกินเลยละกัน ไม่ตรงไม่ตำละอันนี้ต้องสั่งเวลามา
จริง
ตบท้ายคือ
อร่อย
What's in my bag เริ่ม
ได้ได้อย่างแรกก็ต้องมียาดมนะคะไม่บอกว่าของอะไร
อ่ะฮะ อ่ะ
ไม่บอกต่อไปพัดลมได้ข่าววันนี้เราจะไปเที่ยวก็ต้องหอมใช่ปะ
ต้องหอมค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นกับการ What in my bag ครั้งนี้มาก
เพราะว่าแว่นเอาไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนะ
แว่น เป็นไร
มีสองอัน
fashionista เขาต้องมีเยอะ
hand cream ต้องม
อือีหือ ว้า
แต่ว่าอันนี้คือทดลองอยู่ยังไม่ได้เป็นแบบรูปลักษณ์แบบนี้ก็ต้องมารอดูของจริง
อ่ะโรซี่บิวตี้อ่ะทางอ๋อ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 สวย เร็วๆนี้ coming soon ค่ะ
Coming soon นะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินชาไทยเลยขอกินสักแก้วก่อนนะคะ
ลงไปแล้วค่ะต้องใช้น้ำบาดาล
ทุกคนจะเจอกับปลานะคะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าอิ่มมาก เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะทุกคน
ดอยปุย
เย้ มาสีนาอนุญาตให้น้องเล่นจนน้องตาดำตาแดงหมดแล้วน่ะ
ของใคร
เนี่ยเวลาไม่เคยฟังไม่เคยร้อง
สวัสดีค่ะ จะขึ้นดอยปุยอะค่ะ เอ่อ ผู้ใหญ่สี่ค่ะ เด็กเล็กหนึ่ง ถ้าเหมาเท่าไหร่คะ
คนละสองร้อยบาท
อ๋อ อันนี้คือไปดอยปุยเลยใช่ไหมคะอยู่นู่นแล้วหนูจะลงมายังไงคะ
ก็หยอดอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ลุงจะรอใช่ไหมคะ
ทั้งไปทั้งกลับ
อ๋อ ขอดูหน่อยได้ไหมคะตืดตืดตืดดอยปุย
นี่
ดอยปุย มีซากุระตรงนี้ด้วยเหรอคะ
แต่ว่าไม่มีแล้วตอนนี้ยังไม่ออก
อ๋อ ยังไม่ออก แล้วหนูจะเอารถจอดตรงไหนได้คะ
ตอนหน้าประตูนี่เลย
โอเคค่ะ
เฮาคนเจียงใหม่น่ะว่าปั้นอย่างแปดร้อยกับพอก็เอากันเนาะ
คนกันเอง
คนกันเองเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ภาษาอะไร รัชนีด้อมเชียงใหม่ออกตัว
สีขาว เจ็บไหมอ่ะ อึ๊บอ่ะเมปีนขึ้นไป
ไปเลยค่ะ น้องเมย์น้องเมย์เคยขึ้นรถแดงไหมคะ ตอนไหนคะ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ตอนนี้ทิ้ง
โอ้โหไม่รู้
ชิง
สวยไหม บอกแล้วสวยมาก
สวยมาก จริงเหรอ
สวยมาก
แค่ขึ้นรถแดงก็ได้ทำคอนเทนต์แล้วอะ ปังมาก ตอนนี้นะคะเราเหมารถแดงขึ้นมาบนดอยปุยนะคะ ก็คือขึ้นลงห้าคนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะอยู่ที่คนละสองร้อยนะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็คือพันหนึ่งนะคะ ก็จะได้ feel บรรยากาศแบบนี้เลย
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดที่แบบว่าไม่ได้ขับรถขึ้นดอยเก่งๆอ่ะก็แนะนำว่าให้นั่งรถแดงดีกว่าเพราะว่าทางมันก็ไม่ได้ว่าแบบง่ายขนาดนั้นนะถ้าถ้าเข้าไปแล้วอ่ะมันจะแบบว่าแบบกึกกักกึกกักนิดนึง ก็ปลอดภัยกว่า
ตามนั้น
ตอนนี้นะคะเราจะมี
ไม่ไกลไม่ไกลมาก
น้องมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะ จะพาเราไปที่สวนน้ำตกใช่ไหมคะ ไป ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะ คนนำทางของเรา น้องคะ บ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบาย น่ารักมากเลยนะ เก่งมากด้วยไป สู้น้องค่ะ
อ่ะ
มีชุด มีชุดมงน่ารักน่ารักร้านไหนบ้าง แนะนำด้านบนเหรอ โอเค ก็จะมีร้านข้างทางกุบกิบทางเข้าชม สวนดอกไม้ ครกตำข้าวพลังน้ำพลังคนน้ำตกธรรมชาติปะเร็วหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่
ไม่หายเมาแล้วปล่อยพลังเต็มที่เลยนะ
ประเทศน้อยคือถึงแล้วค่ะตอนนี้เรายังไม่ถึง
<laughs> มาคุณเทศน้อยน้องไปแล้ว
เก็บค่าเข้านะคะ คนละยี่สิบบาทนะคะ
แอบขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
เงินสดเท่านั้น ต้องเตรียมตัวไว้เมื่อกี้มีคนไทยใจดีนะคะ ให้สแกนแล้วก็แลกเงินสดกันนะคะ
คือลาสู้มากอ่ะพูดจริงๆนะ โหโคตรสู้
หลับสบาย
แล้วคือตัวน้องคือจะเท่าเท่าแบบครึ่งหนึ่งของเราแล้วอะนี่ได้เลือกชุดแล้ว ไหนใครเอาชุดอะไร สันสันนานานาสันสันนา คือตัวเล็กตัวน้อยมาก
คือแขนพองไม่ไหวคือข้างในเป็นเสื้อแขนขาวๆนึกออกปะ
เออ
ใส่อันนี้ใส่ถูกไหมคะ
อุ้ยน้องนัทเต็มยศมาแล้ว
ชินัท นาคลินมงที่ไหนคะเนี่ย
เอาขนมมาฝากค่ะ
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
สวยมากอุ้ยลุกเหมือนเหมือนอะไรบางอย่างที่เป็นเจ้าหญิง
ได้ไหม คนนี้จริงๆเลยว่า
มามา
สวยมาก สั่นไม่หยุดเลยตอนนี้
ไม่นี่คือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในอ๋อ นี่เป็นไผ่ยักษ์สามสิบป
อายุเท่าไหร่สลันอะ
ี พอๆกันเนาะ สอนทุกคนเป็นตากล้องไปหมดนะ
คือให้น้องถ่ายให้แล้วล่าสุด
สวยมาก
ได้ไหมคือตอนนี้ ในอากาศ สามสิบแปดองศาพวกเรา ที่ใส่ชุด ตรงใต้กระดิ่งเนี่ย มีแต่เหงื่อ
ทางไปน้ำตกนี้เดินนานไหมคะ ถึงแล้วเหรอคะ
ไม่ค่อยมีน้ำ
น้ำตกแต่ไม่ค่อยมีน้ำ
อยู่หน้าร้อน
อ๋อ
สงสารพี่ตอนขึ้นอะสงสารตอนลงได้ไหมเอาพี่ลงไปด้วยตอน
เหมือนน้องก็ไม่อยากให้ลงไป สงสารตอนขึ้น อ๋อ ถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้
อืม
น้องซัมเมล่า
ทำไมล่ะสู้มาก
เก่งมาก
มีไก่มีวัวทั้งทาง
ลงเขาคาเฟ่เช็ค ว่าดูว่าวันเนี้ยหน้าหย่าไหม
อย่าเธอ
อือหือ อุ๊ย สวย
อือหือ
นิดหน่อย นิดหน่อย แกล้งๆโอ้
สวยไหมคะ
เหลืออีกไม่ไกล
เก่งมาก สู้ๆนะ วันเดินทุกวันน้องปอดแข็งแรงหัวใจแข็งแรง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่คือทางขึ้นเหรอ
ขอแวะล้างมือ
ไม่ขึ้น ใครจะ
น้องเมย์ล้างมือไหมคะ
เย็นมาก
น้ำกินเหรอกินได้ไหมน้ำ
เย็นมากเลยเหรอ
โอ้โห น้ำละมานะคะ
น้ำแร่นะครับผม ใช่ไหม
ผู้หญิงที่
น้ำแร่ไหมใช่ไหม
น้ำตกน้ำตกมากอ่ะอ่ะฮะ ทั้งหลัง มีแต่เหงื่อ
คุณยายเขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์ก็คือเหมือนที่เราเห็นดอกไม้ตอนนี้เลยแบบ คือถ้าอยากไปก็ไป ถ้าไม่อยากไปก็ถ่ายรูปตามหมู่นี้ก็ได้นะคะ
เอ่อเหมือนกันไม่ต่างกันดังนั้นพิพิธภัณฑ์
ซันเมล่าง่วงแล้วขออนุญาตอ้างไปที่ซันเมล่า
พิพิธภัณฑ์ก็คงไม่ไปนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้วิวสวยมาก ถ้าใครอยากจะมาแบบ
เอาจริงนะแนะนำให้มาช่วงแบบหน้าหนาวหน่อยอ่ะ
แต่งชุด อืม
คือเย็นเลยขนาดเนี้ยหน้าร้อนอ่ะยังยังไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอ่ะ
ยังเย็นยังมีลม
คนที่เป็นดารานะ
เป็นดารา
ไป search เลยทำเนี่ยสั้น
คนตามเป็นสิบล้านเลย
สั้นนั่นที่ตัวเองเต้นเมื่อกี้เพลงนี้เขาก็ทำ
เอาอะไรให้น้องดู
นี่บอกว่าชื่อช่องว่าอะไรที่เป็นดารา
อ๋อ
จริงคนนี้เป็นดารา
ช็อต ช็อต ลูกรู้แล้วว่าวันนี้ลุคมันเป็นยังไง แม่ชม
เฮ้ย
ใช่ไหม
ว่าไปอยู่นะ
ก็อิน inspire นางก็
Inspire by แม่ชม
inspire นะคะ
ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินลงกันแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นเรียกได้ว่า ก็ดีกว่าตอนขึ้น
โอ้ใหญ่มาก
นี่แต่ก็น่ารักดีนะ
ไม่แต่ว่าคอไหลไหลมาจะอันเนี้ย
ได้
อ่ะน้องเมย์ถ่ายรูปกับพี่เหมียวนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ย
สตรอเบอรี่อบแห้งที่เปรี้ยว
อืม
คือมันจะทำให้เราแบบไม่เมาหัวค่ะ
จริง
อร่อย
แล้วคนที่เมาหัวอยู่นั่น
เอาจริงนะอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา
จริงเหรอ
เป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง
เอาล่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยมากแล้วก็สนุกมากถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์นะ ไม่เคยใส่ชุดอะไรอย่างนั้นมาก่อนเลย แล้วก็วิวดี ผู้คนน่ารักกันหมดเลยนะคะ คือจะบอกว่าพอลงจากดอยปุยดอยสุเทพมาเนี่ย ลงมาเลยนะคะ ติดกับกาดหน้ามอเลยทุกคนใครที่แบบอยากช็อปอยากชิมอะไรก็คือ ตรงนี้ก็คือ standby รออยู่นะไป ใครอยากกินไอติม ไป แต่อันนี้คือแบบไม่ได้มาเป็นปีแล้วอะ
แก่แล้วไง มันแก่แล้ว
แต่คือเบนไม่สวยนะฝั่งเนี้ย
หนูก็ไม่สวยเหมือนกันย้าย
อุ๊ยแรงมากย้าย
ร้านคอนแทคเลนส์ที่แต่ก่อนเราต้องมาซื้อกันแบบบ่อย
นี่ ในตำนานของพี่สมัยนะคะ
ของพี่สมัย
ปังมาก
อุ้ยนี่เนี่ย
ฉ่ำๆจิ้มจิ้ม
รุ่นนี้สวย
ในบังเอิญเจอเพื่อนนะคะแต่เพื่อน
ไม่ได้ออกบ้านนานค่ะ
ร้านนี้คือร้านที่เรากินมาแล้วเป็นสิบสิบปีสิบปีของจริงนะก่อนแต่งงานกับสลันก็คือ จะต้องมากินร้านนี้จากคนนี้เป็นนักเรียนตอนนี้ก็คือจบไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการเดินหน้ามอแกล้งๆนะคือจริงๆมันใหญ่มากเลยนะทุกคนมีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งหน้ามอจริง ๆ อีกนะคะ คือเดินเดินไม่หมดอ่ะเดินได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำอย่างนี้ถึงตอนค่ำเลยนะคะ มีเสื้อผ้าอาหารช้อปปิ้งได้แบบว่าอิ่มๆจุกๆใครที่อยากติดตามข่าวสารนะคะ หรือว่ากิจกรรมดีๆจากเติมทิปนะคะ สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี TikTok Facebook ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ TermtipThailand ค่ะ